สวัสดีค่ะ กิกี้ค่ะ เดี๋ยววันนี้พามาดูราคาทองคำกันต่อนะคะ วันนี้วันที่ สอง กุมภาพันธ์นะคะ เริ่มต้นที่ Time Frame Daily เหมือนเดิม Time Frame Daily เห็นแท่งสีเขียวปรับตัวขึ้นไปสูงลิ่วทำท่าอยากจะปีนไปต่อเนี่ย ไปได้ถึงไหนนั่นเองนะคะ โอเค เดี๋ยวมาดูกัน เอ่อตัวของทองคำนะคะ ปรับตัวสูงขึ้นตั้งแต่เมื่อเช้ามืดนะ ตั้งแต่คุณลุงพาเวลเขามี press conference แล้วก็ speak ออกมานะคะก็สร้างเอ่อเขาเรียกว่าอะไร เป็นไปตามที่ตลาดคาดการณ์นะคะก็เลยทำให้นักลงทุนค่อนข้างสบายใจ แล้วก็ทำให้ราคาสินทรัพย์เสี่ยงนะคะ ปรับตัวสูงขึ้นนะคะแล้วทำไมทองคำขึ้น เพราะว่าทองคำมันคู่กับดอลลาร์ไงทุกคน นะ มันก็ส่วนทางกับดอลลาร์นั่นแหละนะคะ โอเค ทีนี้มันจะมีแรงแบบเป่าไปได้ถึงไหนเนาะมาเช็คกัน กับราคาของ daily ยังเป็นที่เดิมนะทุกคน ก็คือกรอบบนหนึ่งเจ็ด เอ้ยขอโทษหนึ่งเก้าสี่เก้าจุดศูนย์หกนะคะ มันปีนขึ้นมาแล้วเนี่ย ก็ติดตามดูนะคะ ว่าจะผ่านเลเวลนี้หรือเปล่า เราจะไปไหนต่อนั่นเอง แต่ถ้ามันปีนขึ้นมาแบบนี้แล้วนะคะ มันจะ turn มาเป็น support ใกล้สุดนะคะ ในมุมมองของ Time Frame Daily แรงซื้อยังเหลือเยอะอยู่นะครับ ตัวแรงขายก็ไม่มีเลย ก็ส่งทรงตัวอยู่ด้านบนนั่นแหละ ขึ้นมาเยอะแล้วก็ประมาณว่าเอ่อรอดูแรงหนุนต่อนั่นเองนะคะ โอเค มาดู Time Frame สี่ชั่วโมง <coughs> กับราคาสี่ชั่วโมงนั้นเซ็ตตัวแบบแคบมากเลยทุกคน อยู่ที่ระหว่าง หนึ่งเก้าสามศูนย์ กับ หนึ่งเก้าสองศูนย์ นะ แล้วก็ปีนปิวขึ้นมาตั้งแต่เมื่อช่วงเช้าเนี่ย ก็นะ เรียกว่าขึ้นมาถึงระดับ Daily High เลยทีเดียวนะ Daily High ก็ประมาณแถว Fibonacci ร้อยนะคะ ของ Time Frame นี้นะ ที่ หนึ่งเก้าห้าสี่จุดสี่หก แต่ว่าจริงๆขึ้นสูงกว่านั้นแถว หนึ่งเก้าห้าเก้า เลยทีเดียวนะคะ ซึ่งเป็นสุดระยะสวิงรายวันของเมื่อวานนั่นเองนะคะ แต่วันนี้สุดระยะสวิงรายวันเลเวลถัดไปเซ็ตตัวแล้วนะ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นน่ะ เราสังเกตอย่างหนึ่งคือ เอ่อ มันเล่นช่วงตลาด นิวยอร์ก แล้วตลาดเอเชียนะคะ ก็เล่นต่อไม่แรงมาก แล้วพอมาตลาดยุโรปนะคะ ก็เล่นต่อก็ไม่แรงเหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นก็ให้ระมัดระวังนะคะว่าถ้ามาบริเวณนี้แล้วมันไม่มีแรงกระตุ้นต่อระวังการเทขายทำกำไรนั่นเองนะคะ และก็ยังมีอีกประเด็นหนึ่งนะคะ เพราะว่าวันนี้วันที่สองกุมภาพันธ์เนี่ยเป็นวัน Monetary Policy Day นะ คือ เมื่อตีสองก็ เอฟ โอ เอ็ม ซี ไปแล้ว แล้วมาประมาณทุ่มหนึ่งน่าจะเป็น บี โอ อี Bank of England นะคะ ก็จะออกมา ตัดสินใจดอกเบี้ยเหมือนกันนี่แหละเหมือนเหมือนเฟดที่เขาทุ่มทำไป แล้วถัดมาอีกประมาณสองทุ่มกว่านะครับ ก็ อี ซี บี นะครับ European Central Bank ก็มาต่อนั่นเองนะเพราะฉะนั้นก็ระมัดระวังความผันผวนนะในช่วงของเอ่อตลาดนิวยอร์กเริ่มรอบใหม่นะคะ เพราะว่าเขาเล่นไปแล้วตั้งแต่เมื่อเช้ามืดนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นถ้ามันแบบ กี้ก็มองว่าไอ้ตัวที่มันไม่ไปเยอะเท่าไหร่ในช่วงตลาดยุโรปเนี่ยอาจจะเป็นเพราะว่านักลงทุนฝั่งหลายฝั่งหรือฝั่งยุโรปอาจจะเริ่มกังวลใจว่าเอ๊ะ อี ซี บี กับ บี โอ อี จะเอาไงต่อนั่นเองนะคะ ก็เลยแบบไม่กล้าออกตัวแรงอะไรประมาณนี้ค่ะ โอเค เพราะฉะนั้นมันยังมีข่าวอีกก๊อกหนึ่งก็เลยให้ระมัดระวัง เพราะฉะนั้นเดี๋ยวลองมาดูกันดีกว่านะคะว่า Support กับ Resistance อยู่ตรงไหนนั่นเองนะคะ เห็นแล้วแหละว่าระดับการปีนขึ้นมาระดับค่อนข้างสูงเลยทีเดียว Support ใกล้สุดบอกไปแล้วนะคะ หนึ่งเก้าสี่เก้า นะถึงเป็น Support นะ แต่ถ้ากลับเข้ามากรอบนี้ได้กลับมาลงได้ หนึ่งเก้าสี่เก้า นะคะ เลเวลถัดมาของ Support จะอยู่บริเวณ หนึ่งเก้าสามห้า กับ หนึ่งเก้าสามศูนย์ นะ ถัดลงมาอีกคือ หนึ่งเก้าสองศูนย์ นะคะ แล้วก็ถัดลงไปอีกนั้นคือกรอบล่างของ Time Frame Daily นะคะ ที่ หนึ่งพันเก้าร้อย ตอนนี้เซ็ตตัวใหม่แล้วมาอยู่ตรงนี้นะคะ วันนี้สุดระยะสวิงรายวันด้านล่างนะคะ อยู่ที่ หนึ่งแปดแปดหกจุดสองแปด นะคะ โอเค ก็อย่างที่เห็นนี่แหละว่าราคาทองคำเนี่ย ตอนนี้คือทรงตัวอยู่ ด้านบน ทำนิวไฮใหม่แล้ว ทรงตัวอยู่ด้านบน แต่ให้ระมัดระวังการ เทขายทำกำไร หรือว่าแบบมันไปสุด เขาเรียกว่าอะไร extreme รายวันแล้วก็ระมัดระวังการย่อตัวนั่นเอง แต่ถ้ามันยังยืนอยู่นะ หนึ่งเก้าสี่เก้า วันนี้เป็นระยะวัดใจทีเดียว มันมีโอกาสที่จะไปต่อนั่นเองนะคะ มาดูเลเวลสำคัญของ resistance กันหน่อย โอเค มาเล็งหน่อยซิ <coughs> ถัดไปนะคะ เป็นสุดระยะสวิงรายวันของวันนี้เลยทีเดียว ที่บริเวณราคา หนึ่งเก้าแปดเจ็ด นะ แถวๆนี้นะ โอเคเนาะ อันนี้คือถ้ายืน หนึ่งเก้าสี่เก้า ก็มีโอกาสลุ้นไปถึงนู่นเลย หนึ่งเก้าแปดเจ็ด นะครับ โอเค สำหรับวันนี้ก็อย่างที่บอกไปแล้วนั่นแหละว่า ตลาดยุโรปเริ่มที่จะ รอดูสถานการณ์ เพราะว่า อี ซี บี กับ บี โอ อี กำลังจะ กำลังจะ ประกาศตัวเลขเหมือนกันนั่นเองก็มาระวังความผันผวนของตลาดนั่นเองนะคะ สำหรับวันนี้ลาไปแล้ว บ๊ายบาย